สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ นี่ค่ะตำบักถั่ว อันนี้ก็เหลือตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วจ้าพี่น้องจ้าผักกาดดอง อันนี้ก็กะหล่ำเนาะจ้า อันนี้เป็นปลาที่น่า ไปตกมาเมื่อวานนี่จ้าพี่น้องจ้ามึงแน่น่าเอาเข้าเตาอบไหมจ้า มาจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกัน น่ากินข้าวอยู่หลังบ้านจ้า ลูกชิ้น เริ่มลูกชิ้นนี่ละก่อน กินข้าวนำกันเด้อจ้า นั่งอยู่หลังบ้าน แดดก็บ่มี อืม ว่าแต่เอาข้าวใส่ปากแซ่บโลด <laughs> อืม แมงวัน ไข่ปลาจ้ะพี่น้อง ปลาไข่ดีดี อืม โตคล้ายๆปลาซิวจ้า ก้างหลายอยู่ก้างน้อยๆซะ เบิ่งดีๆ อืม กินข้าวผู้เดียวจ้ะมื้อเนี่ย พูดละพี่น้องเอ้ย ไข่เต็มท้องจ้า แซ่บ หน้าคลุกใส่ซอส ใส่รสดีจักหน่อย ถิ่มเข้าใส่อบเลยจ้า อืมอืมอืม ตกปลามาว่านนี่ก็ม่วนคัก อืม ไปประมาณสองทุ่มถึงสี่ทุ่มก็พอ เกินนั้นไปก็เกินสี่ทุ่มนั้นไปก็ ปลาก็เริ่มน้อย ไปก่อนสองทุ่มก็ได้ปลากระล่อมกระแล่มจ้ะ ปลาสิเข้ามาเวลาสองทุ่มฮอดสี่ทุ่ม พู้นน่ะไข่พี่น้อง อืม งานเข้าแล้วบัดนี้ แมงวัน <laughs> นั่งใกล้ๆ อั่น อ่างว่ายน้ำลูก เสียงเครื่องดังจักหน่อยเด้อจ้ะ อืม เสียงรถไฟจ้ะพี่น้อง บ้านหน้าอยู่แถวรถไฟจ้า อืม อืม สวัสดีครับ
Jag kan.
อืม สวัสดีครับ เอากินแล้วกิน ว่าแม่นสิบ่ออกมากินข้าวนำก็มาอยู่ตลอดซีหมอนก็ได้อืม
Lite.
จ้ำเลยลูกจ้ำน้ำเลย
Mm.
หืมจ้ำน้ำเลย เอาเนี่ยเอาลูกชิ้นนี่ ฮะ ลูกชิ้นก็บ่เอา เอา เอานี่จ้ำนี่น้ำนี่ เออ อืม
Vad sallad?
เออสลัดก็เอาไหมล่ะ ผัก อืม อืม โอ้ยขออนุญาตเด้อพี่น้องอือ คนมานั่งตักอือ ปลานี่อย่ากินเถอะก้างมันหลายเอาบ่ เอาปลาไหม อือไหน ไหนก็จำ จำเลย
Vad är i dem?
อืม อืม
Vad är i dem?
อืม Såsen.
Vad är det liksom i dem?
Bara med buljongen. Det här är det här är ägg. เอาบ่สมองกันไหม
Mm.
ฮะ อืม โอ้ยพี่น้องเอ้ย
Måste vi
เห็นอากาศมันดี
ute? Varför ute?
ก็เลยมานั่งทางนอกเนอบัดนี้แมงวันไหมจ้ะพี่น้องอืม อืม แมงวันไหมจ้ะหลายโพด
Varför ute?
อืม ute mamma vill ha bra utsikt. Vill ha lite luft. อืม อืม อืมให้กินแต่ผักแล้วเนี่ยเขาน้ำ อืม เขาจำน้ำแน่ ลูกชิ้นก็บ่กินซิมอนก็ได้ อืม เพื่อนบ้านหน้าทำงานหลังบ้านพี่น้องเอ้ย เสียงตัดใหม่แล้ว อืม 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 อืมนั่นเห็นบ่
Jag doppar den här.
เอาดบไปให้สดสัน
Doppa igen.
เออจำเลย
Vad smakar fisken som?
อืม
Vad?
อืม
Vad för något?
Vadå?
Vad smakar den som?
Som vad?
Mm.
Ja, men fisken. อืม น่าสิจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะพี่น้องจ้า แมงวันก็หลายเพื่อนบ้านก็เริ่มตัดไม้แล้วจ้าเอาสวัสดีครับหน่อยลูก เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องไปแล้วจ้าเอา